เพชฌฆาตอสูรสถาน
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเนื้อเรื่องเป็นครั้งแรกนะ เกม Devil May Cry ห้า นะ ไม่รู้ว่าจะอ่านซับรู้เรื่องไหม แต่ก็จะพยายามก็แล้วกันนะทุกคน เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีฉากที่อันตรายแล้วก็เลือดสาดเตือนแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นก็มาลุยกันเลย เอ่อ มันก็จะมีให้เรียกเป็นตัวละครนะ มีดันเต้กับเวอร์จิลนะ เราจะเล่นเป็นพระเอกก็แล้วกัน เวอร์จิลเอาไว้ก่อน เวอร์จิลก็คือตัวร้าย มันคือฝาแฝดของดันเต้นะ ฝาแฝดปีศาจ ก็ไปดูมานิดนึงแล้วล่ะ โอ้ นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นรังต่อยักษ์นะทุกคน โอ้ คนมามุงดูเพียบเลย ที่โลนซ่า เกิดอะไรขึ้นพระเจ้า นักข่าว สงสัยจะมาจากไทยรัฐ สิบหก พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาหกนาที ภาพก็สวย
We've known each other a long time.
เราต่างก็รู้เรื่องนี้มานานแล้ว
You never had this much trouble.
คิดไม่ถึงว่ามันจะขนาดนี้
You gonna make it through this, Dante?
นายคงจะเอาอยู่นะ ดันเต้ ดันเต้นี่ก็เป็นพระเอกนะทุกคน ยังไง ดันเต้โคตรเท่ เดี๋ยวฟ้าว ยังไม่แก่แต่หัวงอก
What am I doing wasting my time here?
เสียเวลามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
He's got this.
แค่ดันเต้คนเดียวก็พอแล้ว
You should not underestimate this demon.
นายไม่ควรจะประมาทปีศาจตนนั้นนะ
After all, it was he who took your right arm
เพราะก่อนหน้านั้น
and gained
นายก็เสียแขนให้มันยังไงล่ะ
power from it.
ข้างขวา ข้างใช้งานด้วย
Leaving.
ฉันไปก่อนนะ
I suggest you do not fall behind.
หวังว่านายจะไม่พลาดท่าทีหลังนะ
Yeah.
แน่อยู่แล้ว
Okay, V.
เอวี
You're an interesting guy, but you're right.
นายนี่น่าสนใจจริงๆ
I've got a score to settle with that son of a bitch.
ฉันต้องไปเอาแขนคืนแล้ว งั้นข้างขวาใช้งานไม่ได้แน่ เออเราได้เล่นเป็นเนโรนะทุกคน ดันเตะ เหมือน วีจะนำทางเราไปนะทุกคน ไปไหนล่ะ กดชิป อ่ะโอเค ง่ายง่ายง่าย ตัวอะไรอ่ะ อ้าว cutscene ไม่อยากจะพากเลยอ่านซับไม่ทัน คือไปกินอะไรอ่ะ น่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาด เอบูชา ปีศาจแมลงตั๊กแตน ยงโย นี่เราจะได้สู้แล้ว อ๋ออันนี้เป็นบาเรียนะทุกคนเราต้องฆ่ามันให้ได้เพื่อที่จะผ่านไป เนี่ยมีปืนด้วย โอ้ฟันฟันไปก่อนนะยังไม่ได้อัพ skill ผลึกสีแดงเกิดจากการตกผลึกของโลหิตปีศาจ อ๋อเป็นเหมือนเงินนะทุกคน ผลึกสีแดงก็คือเงินนี่เองใช้อัพของ กดชิป ไม่ต้องสอนพี่เล่นเป็นอยู่แล้วพี่ไปดูมา <laughs> อืมอืม ฟันฟันไปก่อนเรายังไม่มี combo กด shift control ไป ไป บวก control combo เหรอ โอ้โหได้ rank สกากเชียร์ rank ดี เราไม่เน้นฝีมือนะทุกคนเราเสพบรรยากาศ <laughs>
V.
วีเชื่อใจได้ได้หรือเปล่านะ เผื่อแมลงวัน ไม่ใช่รังต่อแล้ว อ้าว ขี้ใส่หัวตัวนี้ก็ฟื้น กรีนเอมบูชา ปีศาจแมลงเวหา อ๋อเป็น combo นะทุกคนกด shift ก็คือยิงปืน พวกปีศาจนี่น่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาดจริงๆ มาดิมาดิมาดิไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง ปั่นมั่วๆไปก่อน อืมอืมอืม เฮ้ย ผลึกเวทมนต์สีเขียวเกิดจากการตกผลึกของปีศาจเหลวเฮ้ยของเหลว อ๋อเป็นแบบ เพิ่มเลือดอะไรเงี้ย เก็บหมดแล้ว อุ๊ย อีกาบินผ่าน
Hey, thought you took off.
เฮ้ย ว่าจะหนีไปแล้ว
Understand.
นายยังไม่เข้าใจอีกเห รอ
Now we do this without you.
เรามาจัดการไอ้หมอนั่น ถูกแล้วพ่อพระเอก โอ้ยมึงโดดสูงขนาดนั้น ไม่เจ็บขาหรือไงวะ ปืนไม่แรงเลยอ่ะ เอ้ย คอมโบกลางอากาศ โอ้อาจจะมีเสียงเมาส์นะทุกคนไม่ได้ตัดเสียงเลยอ่ะ คลิกเบาๆก็แล้วกัน เอ้ยเอ้ย งัดขึ้นแล้วก็กระโดดคอมโบไหว โอ้โหอะไรอะไร มีลมพัดอะไรอ่ะโคตรแรง โอ้ดันเต้ กำลังสู้กับบอสเลย เราต้องไปแจมหน่อยแหละ ไปเนโร แขนก็ด้วน รอก่อนนะดันเต้ พี่มาแล้ว โอ้โหดันเต้กูหมดสภาพเลย เฮ้ย ใครเนี่ย ปีศาจมันทำทำร้ายผู้หญิงว่ะ ดีแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย
Well,
เอาละ ดูเหมือนว่า
looks like this wasn't a total waste of time after all.
จะไปเสียเวลาที่อุตส่าห์มาถึงนี่นี่
Jackass!
ไอ้หน่อไม้ดอง
Teach you it's not nice to steal?
แม่แกสอนหรือไงให้ขโมยแขนคนอื่นอ่ะ ฮ่าฮ่า
Sorry, Dante.
โทษทีนะดันเต้
I'm bagging this bitch!
ฉันเก็บไอ้สวะนี่เอง โอ้โหมาถึงก็สู้บอสเลย ใครจะสู้ได้วะเนี่ย โอ้โห เลือดไม่ลดเลยอ่ะ หลบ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 อะดิ มันมีเกาะว่ะ ทำลายเกาะก่อนใช่ไหม วู้วู้วู้ เฮ้ยมันบังคับกูตายปะเนี่ย อุ้ย หลบได้ทุกดอก แต่บอกว่าเพื่อนกัน อุ้ยเออโดนแช่แช่เวลา ซอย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  ออกมาก่อน อุ๊ย อืมเกือบหลบไม่ได้ นี่ไอ้ตีตี โอ้โหคำรามได้ด้วย บ้าหรือเปล่าเนี่ยใครจะชนะมันได้เลือดไม่ลดเลย อือหือ มันเก่งจังวะ หลบ โอ้หลบได้ไงเนี่ย หืม อ๋อมันบังคับให้เราแพ้นะทุกคน มันจะเก่งไปไหนเนี่ย ฮะ เก่งเกิน รอบนี้ทุกอย่างจบแล้ววี ฮะอะไรอ่ะ
Round two.
ยกสองเว้ย เฮ้ย แปลงร่างเป็นปีศาจโคตรเท่ ปังมาดิเจอดันเต้กูหน่อย ใช้มือเดียวเลยว่ะจะตึงไปไหนเนี่ย วิพาเนโรหนีไป ฉันยังไปนะ เนโรไปซะ ไปไปเว้ย โอ้สภาพ มาเถอะ เราต้องรีบหนีปีศาจนั้นแข็งแกร่งเกินไป นี่ก่อนไอ้น้อง สู้ไม่ได้หรอก ไอ้บ้านั่นดันเต้ แกว่าฉันเป็นตัวถ่วงหรือไงวะ
Stop hitting yourself.
เลิกบ้าสักทีเถอะนะแล้วค่อยคิดหาวิธีให้นายแข็งแกร่งขึ้น
If Dante loses,
หากดันเต้แพ้นายเป็นเพียงคนเดียวที่จะเอาชนะยูริได้
Is that what you call
มันคือชื่อของมันงั้นเหรอราชาปีศาจยูริ
King? That's the name of the demon.
เป็นปีศาจที่เอาแขนของนายไปยังไงล่ะ ดันเต้กู โอ้โห ดาบแตกแล้วจะใช้อะไร อืม สโลว์โมชั่น ภาพโคตรสวยทุกคน เฮ้ย มันสวยด้วยเนี่ย จำหน้ามันไว้ ยังไม่เห็นหน้ามันเลย โอ้โห มาละ ไอวีมขี่อะไรวะนั่น มันเป็นปีศาจหรือไงวะ
What happened to Dante?
เกิดอะไรขึ้นกับดันเต้
Where's Dante?
ดันเต้อยู่ไหน
Buying time, but
เราซื้อเวลาให้ ด
doesn't look.
ูท่าจะไม่ดีแล้ว ต้องรีบหนี เออ ไม่ดีแล้วล่ะ เป็นอย่างนี้ เป็นไงล่ะพวกมึง
This can't be happening.
ขอแต่พรอยู่นั่นแหละ
Dante lost?
ไม่น่าเชื่อว่าดันเต้จะแพ้
There's nothing we can do.
ลืมมันซะ
We must go.
เราทำอะไรไม่ได้ เราต้องถอยก่อน ไป ไปฟาร์มเวลก่อนนะ เนโร อื้อหือ อย่าเป็นลูกชิ้นเลย โอ้ยยังดี ได้แรงค์บีอยู่ เสนอให้เสียงภาษาไทยโดย หนุ่มน้อยหน้ามน คนชอบกินก๋วยเตี๋ยว โอ้โห ภาพโคตรสวยนะทุกคน cutscene อีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะพากทันไหม สิบห้า มิถุนายน ตีสี่ยี่สิบสี่นาที ย้อนไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว เป็นข่าวที่รัฐบาลได้ออกเคลื่อนไหวจัดการปีศาจนะทุกคน
Same crap,
เหมือนทุกคนจะเชื่อว่ามันเป็นบทลงโทษของสวรรค์นะ อะไรประมาณนี้
How's it feel to be rescuing the guy that killed
รู้สึกยังไงที่ต้องไปช่วยคนที่ฆ่าพ่อของเธอ เย้ ดีใจจังที่ชวนคุยเรื่องส่วนตัว ก็เขาทิ้งฉันกับแม่เอาไว้ และปล่อยให้เราตาย ฉันเลยไม่รู้สึกอะไรนะ
Well, it's not exactly going up
ยังไงเขาก็เป็นพ่อดีเด่นของเธอนะ แต่งานวิจัยของฉันนะโคตรแจ่มเลยนะ
Came in handy. Mildly thankful.
ตรงนี้ก็ต้องยอมรับ ต้องสูบในรถตลอดเลยนะเธอน่ะ กลิ่นเหมือนศพเน่าเลย กลิ่นเหมือนตัวนายนั่นแหละ อืม มันบุกเข้ามาในเมืองหมดแล้วทุกคน เฮ้ย นิโคติน ฉันเห็นแล้ว ได้จัดให้พวก ไอ้ขี่รถเหยียบหมดเลย เฮ้ย มันขับเทพจังวะ นี่เธอคิดว่าจะขับชนอย่างนี้ไปเรื่อยๆงั้นเหรอ เดี๋ยวพี่จัดให้ไอ้น้อง โอ้ย มึงโหดเกินวะ มึงไม่ไปไม่ไปสู้แทนดันเต้เลยวะ มองตาก็รู้ใจ โอ้โห เทพไปไหนเนี่ยพวก กระโดดม้วนตัวยิง ภาพสวยจริงทุกคน Headshot ทุกตัว ป้ายโดนหัว ไม่โดน โอ้โห ให้มึงม้วนตัวกลับเข้ามารถ ทำได้ไงเนี่ย จะเวอร์เกินไปแล้วพวก มีจุดบุหรี่ให้กันด้วย แม่งไปจุดให้ แล้วมึงก็ดูดในรถ โคตรเหม็นเลย เกมนี้ไม่สนับสนุนให้คนสูบบุหรี่ และเดี๋ยวมึงก็ดูดให้คนเห็นเลย Devil May Cry ห้า ต้านมันเอาไว้ อย่าให้มันผ่านเข้าไปได้ อื้อหือ สู้พันทหาร โอ้โห ตายกันเป็นเบื่อ สิบห้า มิถุนายน ตีห้าสองนาที เกิดบ้าอะไรขึ้น นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ อื้อหือ รอดอย่างหวุดหวิด
You look like you need a hug.
มันน่าจะอยากให้กอดนะ โทษที
Lost.
รีบถอยไปก่อน นี่นาย
Don't crap yourself.
เดี๋ยวก็โดนพวกมันฆ่าหรอก
He likes to kill demon things.
ต้องตกใจไอ้ หมอนั่นมัน
Let him do his thing.
ทำเป็นประจำอยู่แล้วการฆ่าปีศาจนะ
Bitch, you're gonna die!
ไปมา นายจะตายเอานะ
Cheer up, crew cut.
ยิ้มไว้พวก แม่งตอบกวนตีนชิบหาย
You taking notes?
ดูไว้ให้ดี มือใหม่ ใหม่ไร้สนิม เป็นไงล่ะ อื้อหือ มีไฟช็อตด้วย
All right.
เอาละ
Time to kick some ass.
ได้เวลาตืบแล้ว คือพวกปีศาจกันเหรอ กดคลิกเมาส์กลางเพื่อท่าโจมตีของเดวิดเบรเกอร์ อ่า เป็นท่าของอันนั้นนะทุกคน
Got some cleaning up to do.
หมัดเราเนี่ย ลองเลย ตูม โอ้โห กระเด็นเลยโคตรแรง ไม่ใช้ ใช้ดาบดีกว่า คอมโบ ย่อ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 ย่า ได้ พี่หลบได้หมด อุ๊ย มันทำงี้ได้ด้วยเหรอ โอ้โห จับหมุน ตีเป็นโคโค่คันเลย เฮ้ย ว้าว
Yeah, he's a real pro
บอก แล้วหมอนั่นคนจริง
demons around.
เรื่องกระทืบปีศาจอะ
That's why he made that well-functioning arm <laughs> to kick demon ass.
แขนกลนั่น ฉันเป็นคนสร้าง เดี๋ยวไหมล่ะ
Hey, Psycho!
เฮ้ยไอ้บ้านี่
Where's my merchandise?
ให้มันระวังหน่อย
Bitching and take cover.
เอ๊ะ หยุดบ่นได้แล้ว แล้วไปหาที่หลบไป ไม่เป็นไร พี่มีหลายอันน้อง กดชิปแล้วก็เมาส์กลาง เป็นการล็อกเป้าหมาย เมาส์กลาง อ๋อ การดึงศัตรู ไหม เฮ้ย ก็ดีเลยดิ โอ้โห มาดิ จะคอมโบเข้าให้ มาดิ
I'm really getting the hang of this new toy.
อิส เอ่อ เริ่มชอบแล้วไหม เริ่มชอบแขนใหม่แล้วแฮะ มาดิ เน่ เน่ <laughs> ตีเป็นลูกเลี้ยงเลย อ๋อ อันนี้คือเก็บ เรามีแล้ว เป็นไร กูยิงอะไรเนี่ย
What a mess.
โว้วโว้วโว้วไปดีกว่าเสียเวลาสู้กับไอ้พวกนี้เมืองมันพังขนาดนี้เลยเหรอเลสเอมบูซ่าตะกแตนยงโย่ตูดแดงอ้าวมันไปไหนแล้ววะไงมาแล้วอืมโอเคเรามีสลิงดึงเข้ามานะทุกคน <laughs> ใช้ใช้สะดวกดีว่ะนี่นี่
Why are they collecting human blood?
ทำไมพวกมันถึงเก็บเลือดมนุษย์ไป นะ
It's not just about feeding.
ไม่ได้เอาไปกินมันต้องเอาไปทำอะไรแน่ๆเก็บเลือดมนุษย์มันดูดเลือดมนุษย์ไปทำไมวะมันเป็นยุงหรือเปล่า
Ugh, what a lovely houseplant.
รากไซฟอสพืชดูดเลือดฟอสกันเหรอโอ้โหแตงไดดาบเรามันบิดได้
Oh, I get it.
เออนี่นี่เอง
Brought the marshmallows.
มีข้าวเหนียวกับไข่บ้างไหมพอดีจะทำข้าวจี่กินนะนะกด E เพื่อชาร์จหลอด X อี เอ็กซ์ เพื่อเพิ่มพลังให้กับดาบอ๋ออ๋อนี่ไงเด็กแว้นเพิ่มพลังดาบเอามันซะดาบนั่นทำได้รู้กูทำได้ไม่ต้องดาบก็ได้โอ้โห
Gave you that one.
เก่งนะขอให้ก่อนไอเวน
Pretty sturdy. Gotta be some spots that are softer.
ปืนยิงเข้าอยู่ว่ะไอ้ได้ปืนก็ได้นะฟาดฟาดเหรออืมอืมคอมโบคอมโบอย่าหิวอย่าหิวโอ้โหหลบได้ มันต้องฟาด
Everywhere.
ฟาด
Makes me sick.
โบเลย คอมโบเลย โอ้โห โดนจั๊วะ อะไร มาแล้ว โอ้โห มันเลียงแสง ถ้ามันเลียงแสงก็คือมันจะโจมตีเรานะทุกคน อุ้ย โว้ว ข้างมันข้าง นี่ นี่ โอ้ย โดนเต็มๆ อุ้ย มันแทงอย่างนี้ได้ด้วย นี่ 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 อู้ หลบได้ ซอย ซอย อู้หู้ อู้หู้ หลบ หลบ มาแล้ว มาแล้ว อื้อหือ เต็มเต็ม ดูคอมโบไปหน่อย มันข้าง ข้างอะไรวะ เฮ้ย มันหด มันหด ไม่ได้ข้าง อุ๊ อุ๊ แล้วฟาด มันเริ่มข้างแล้วมันจะตาย อุ๊ย อุ๊ย โอ้ เจาะพื้นเหรอ อืม อืม เรียบร้อย ไม่ได้ยาก แต่แรงดีไปก่อนนะ <laughs>
Hey, tough guy.
เฮ้ย พ่อคนเก่งนั่นต้องหยุดมันเอาไว้ได้ไม่
That will keep him enough.
นาน
What do you mean?
หมายความว่าไง
Boy said city's gonna hellscape, taken over by the underworld.
พวกทหารบอก เมืองนี้กำลังจะกลายเป็นขุม นรก
Not just here,
ที่ปีศาจยึดไว้
but everywhere.
ไม่ใช่แค่ที่นี่นะ ทุกที่เลย
Yamato did this.
ฝีมือของยามาโตะ ยามาโตะคือใคร สามสิบ เมษายน ตีห้าสี่สิบห้า ย้อนเวลาไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว
Why do I feel like you're Cat?
ทำไมรู้สึกว่านายเป็นเบ้เลย อ ย่าเคยตัวแล้วกัน
Don't get used to it.
Nico, I showed you those order docs, so you still owe me, remember?
นิ โคติน ฉันดูเอกสารพวกนี้แล้วเออนะ เฮ้ย ทั้งสองคน อาหารเย็นพร้อมแล้ว
Hey,
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป กิน
why don't you go ahead? I'm gonna finish up here.
ไปกินก่อนเลย เจเบียก
I'll try to save you some. Not.
เดี๋ยวจะพยายามเหลืออาหารไว้ให้กินนะ
You, uh, you need something?
เออ นายมีอะไรให้ช่วย
Uh, what is it? You hungry?
อะไรนะ นายหิวกันเห รอ
Well, you're in luck, pal, 'cause
มันโชคดีแล้ว อาหารเพิ่งเสร็จ
Kyrie always makes too Much.
แล้วก็ทำไว้เยอะด้วย
Sneakers too, 'cause I got a pair of those upstairs.
หวังว่านายจะชอบนะ คนที่เสียงดังอ่ะ
You see something you like.
เจอของที่อยากได้
What the hell?
เฮ้ย บ้าเอ้ย พี่เนโรเรามีแขนปีศาจกันเหรอ แสดงว่าไอ้นี่มันต้องเอาแขนไปทำอะไรสักอย่าง โอ้โห โดนกูโดนแล้ว ข้ามาเอาสิ่งนี้คืน โอ้โห มันเอาแขนเราไป คน ถ้าใครใจไม่แข็งก็ ติดตามไว้นะ ข้าไม่มีเวลาแล้ว ดาบผ่ามิติ ชัวร์ ไอ้นี่เป็นใครชัวร์ เดี๋ยวก่อน แต่ไม่บอกทุกคนให้ทุกคนดูเอา จะทิ้งได้ไว้แค่สองนาที เกิดบ้าอะไรขึ้น กูหายไปดิ พวก
V's waiting for us up ahead.
วีรอเราอยู่ข้างหน้า
Not to get us killed on the way there.
อย่าทำเราตายก่อนถึงล่ะ โอเค พอก่อนทุกคน โอเคเลย เป็นว่าอันนี้เป็น part แรกก็แล้วกันนะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยว part ที่สองค่อยมาต่อเนื้อเรื่องกันต่อ เจอกันใหม่ part ที่สอง